ครั้งแรกที่เห็นหลวงปู่แล้วประทับใจเลย
สิ่งที่ผมประทับใจวันนั้นเนี่ยที่สวนสงฆ์แกเปะวันนั้นเนี่ยผมเข้ามาแล้วก็ได้ไปกินน้ำจากชายจีวรหลวงปู่ก็คือที่เวลาเขาสงเนี่ยเขาไหลมาตามรางอ่ะ
อ๋ออ๋อ
อ่าฮะ
ใช่ครับแล้วก็ลงมาที่หลวงปู่
ฮะ
ครับ
แล้วทีเนี้ยผมก็เลยเอามือเนี่ยไปลองที่ชายจีวรแล้วก็เอามาลูบหัวแล้วก็มากินด้วย
ไปลองน้ำจากจีวร โอ
เอ
ใช่
้
อ
ครับผมตั้งแต่วันนั้น
ถือว่าเป็นน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ละ
ถือว่าเป็นน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์แล้วเรื่องของเรื่องถ้าเกิดให้พูดถึงประวัติของท่านเนี่ยผมไม่ทราบมาก่อนเลยไม่รู้เลยว่าหลวงปู่ศิลาคือใครไม่ทราบ
แต่ศรัทธาตั้งแต่แรกเห็น
ตั้งแต่แรกเห็นเลย
อ๋อมีความรู้สึกพิเศษบางอย่าง
ใช่ครับ ใช่ครับ
ทำให้พี่ยองเนี่ยเดินทางจากร้อยเอ็ดเนี่ยมาไปมาไปมามากราบหลวงปู่ที่สวนสงฆ์แกเปะตลอดเวลาแทบทุกวัน
มาไปมาไปมา ใช่ครับ ใช่ครับผม แทบทุกวันนะตอนนี้นะแทบทุกวันคือความศรัทธาของผมนี่เอาทั้งชีวิตผมไปเลยนะทั้งชีวิตผมให้หลวงปู่ไปหมดแล้วคือทุ่มเทได้ถ้าหลวงปู่ท่านให้ทำอะไรก็ทำเลยนะหลวงปู่
ถวายชีวิต
ถวายชีวิตกับหลวงปู่เลย
ทุกคนที่อยู่กับหลวงปู่พูดแบบนี้หมดเลยนะ
แปลกมากนะ
ทุกคนเลยนะ
แปลกมากนะพี่เจแล้วเอาตรงนะพี่เจผมมองตาพี่เจผมรู้เลยพี่เจไม่ได้พูดแบบเพื่อเคลมไม่ได้พูดมาเพื่อแบบ
ครับ ครับ
สร้างภาพไม่ใช่
นี่คือ
ใช่ครับ
อะมาจากจิตวิญญาณเลย
เคยมีอยู่ครั้งหนึ่งที่ผมไปเที่ยวอยู่แถวเขื่อนลำปาวแล้วจะมีป้ายวัดชื่อว่าหลวงปู่ศิลาเหมือนกันแต่ไม่ใช่องค์นี้
อีกปู่ศิลาหนึ่ง
อีกปู่หนึ่ง ใช่ครับผมจะจำไม่ได้ว่าเป็นน่าจะเป็นรูปปั้นหรืออะไรนี่นะครับความศรัทธามันก็เกิดตรงนี้แหละตั้งแต่วันแรกที่ผมเข้าไปกราบหลวงปู่
พอเรามาถวายงานหน้าที่พี่ยองทุกวันนี้คือพี่ยองทำอะไรรับใช้หลวงปู่
ติดตามตลอดก็จะมีช่วยหลวงปู่ยกย่าม
อืม อืม
นะครับยกน้ำ
อืม
นะครับนั่นแหละแล้วก็คอยดูแลก็อย่างว่าเนาะคือตอนนี้หลวงปู่ท่านเป็นที่ให้ความเคารพศรัทธาต่อประชาชนทั่วไปใครๆก็อยากเข้าใกล้
อืมอืม
ครับ
นะครับส่วนหนึ่งเราก็ต้องคอยบอกเขาว่าอันไหนควรทำไม่ควรทำ
อืม อืม
ความเหมาะสม
อืม
ใช่ครับเพราะว่าหลวงปู่ท่านอายุตั้ง80กว่าแล้วครับก็เลยต้องดูแลธาตุขันธ์ท่านด้วยอะไรด้วย
ต่างๆกาลเทศะ
อืม
อย่างเงี้ยครับก็เกิดจากจิตใจเราเนี่ยแหละครับก็พยายามทำให้มันถูกต้อง
พี่ยองอ่ะเป็นศิษย์หลวงปู่คนหนึ่งรักหลวงปู่เหมือนพ่อเหมือนคุณตา
ครับใช่ครับ
รักมากจึงต้องแบบปกป้องและ save หลวงปู่มากเพราะหลวงปู่อายุ81แล้ว
ใช่ ใช่ครับ
หลายคนอาจจะไม่รู้เรื่องนี้นะเขาเลยว่าเอ้ยอยากเข้ามาใกล้หลวงปู่ทำไมห้ามทำไมห้ามทำไม
ใช่ครับ ใช่ครับ
เขาไม่รู้
เขาไม่รู้ครับ
จริงๆพี่ยองและคณะศิษย์ก็อยากให้ทุกคนเข้ามาใกล้หลวงปู่นี่แหละ
ใช่ใช่อยากให้เข้ามากราบใกล้
แต่ถ้าเกิดอุบัติเหตุอะไรขึ้นเนี่ยไม่มีใครรับผิดชอบไหว
โอ้โห
ใช่ครับ
ให้พี่ยองพูดในฐานะที่แบบมีโอกาสได้พูดตรงนี้ได้ไหม